สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับสู่ทีทีสวัสดีชุมชนนะคะ รายการที่จะทำให้คุณนั้นได้สัมผัสลิ้มรสกับรสชาติอาหาร จากร้านอาหารชั้นนำในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านพรพัฒน์นะคะ เป็นร้านอาหารพื้นเมืองในแถบภาคเหนือนะคะ เป็นอาหารต้นตำรับ และก็รสชาติดั้งเดิมนะคะ เป็นสูตรพิเศษของที่นี่ด้วยค่ะ
แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามาจากเมินหักสาวเหลือเกิน
ไปหาเงินเฮียก่อน
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ตอนย้อนปะตอนย้อนปะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สาวสาวอ้ายคนจน
เอาละค่ะเรามาดูบรรยากาศของทางร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับอาหารที่ร้านพรพัฒน์แบบนี้นะคะ นี่ก็คือคุณพรพัฒน์นะคะเป็นเจ้าของร้านที่นี่เลย
ค่ะ
ร้านพรพัฒน์นี่ก็คือชื่อของพี่เลย
ชื่อของพี่เองค่ะ
ทำไมถึงได้ใช้ชื่อนี้ล่ะคะ
ก็พอดีเขาบอกว่าชื่อนี้ดีอะก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อร้านนะคะ
จริงๆค่ะชื่อเพราะชื่อเพราะจริงๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาหารอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่บอกคุณผู้ชมไปว่าเป็นอาหารเหนือ
<laughs> ใช่ค่ะเป็นอาหารเหนือค่ะของเราจะเป็นอาหารเหนือจริงๆเป็นรสชาติพื้นเมืองจริงๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
ที่เด่นของเราก็คือจะมีไข่ป่ามนะคะแล้วก็มีแกงแคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแกงฮังเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคนเหนือแท้ๆเลย
เหนือจริงๆเลยค่ะ
เป็นจังหวัดไหนนะคะขอ
คนลำปางค่ะ
โอ้ยเป็นแบบอย่างที่บอกไปจริงๆนะคะ ว่าเป็นต้นตำรับจริงๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
อาหารอย่างเช่นแต่ละอย่างนี่ก็คือหูหน้าตาน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะคะได้แบบ
ค่ะ
สาวชาวเหนือหน้าตาสะสวยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาเป็นผู้ทำให้
ข้าวเหนียวของเราก็เอามาจากที่บ้านเลยอะค่ะที่นาที่บ้านเองเลยที่ชาวบ้านเขาทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะแบบทุกอย่างจะเน้นเป็นธรรมชาติมากกว่าเป็นอย่างผักก็เป็นผักชาวบ้านเป็นผักปลอดสารพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทำไมเรามาเปิดที่นี่ล่ะคะ
พอดีพี่จริงๆแล้วไม่ได้ว่าถนัดทางด้านร้านอาหารหรืออะไรเลยไม่เคยคิดมาก่อนเลยจริงๆแล้วเป็นคนพี่อะถนัดเป็นในด้านเรื่องขายเครื่องสำอางพี่ปั่นคือขายเครื่องสำอางอยู่ที่บิ๊กซีใช่ไหมคะเป็น
ค่ะ
สินค้านำเข้าจากเกาหลี แล้วก็พอดี พวกน้าพวกน้องๆกันไม่มีงานทำกันพอดีเห็นแบบ ร้านดูแล้วน่าจะแต่งสไตล์นี้ได้อะไรเงี้ยก็เลยลองมาเช่าเขาทำดู ก็เลยเหมือนได้ช่วยหลายๆคนได้มีงานทำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ เห็นว่ามีเด็กมาทำงานเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะก็คือต้องดูแลกันไปช่วยกันไปเหมือนเป็นลูกเป็นหลานกันช่วยกัน
แล้ว ปกติพี่ป่านทำ อาหารเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ คือพี่ป่านจะเป็นคนชอบทำอาหารทานเองที่บ้าน เป็นคนไปทานอาหารที่ไหนก็ไม่ค่อยอร่อยเพราะเป็นคนเหนือไง
ค่ะ ใจ
ก็คือจะกินแต่กับข้าวเหนือเหนืออะไรเงี้ยแต่พอไปทานรสชาติกลางๆไทยๆจริงๆก็จะทานยากหน่อย จะเป็นคนทานกับข้าวเหนืออยู่แล้ว แล้วก็ชอบทำกับข้าวให้เพื่อนๆทานกันอะไรอย่างนี้ เอาไปเพื่อนๆบอกอร่อยดีอร่อยดี ก็เลยวันหนึ่งนึกขึ้นมาว่าเออ เปิดร้านก็คือปุ๊บปั๊บก็เปิดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ไม่ได้วางแผนอะไรเลย
<laughs> ไม่ได้วางแผนอะไรเลย
โอ้โห
อาศัยว่าเราทำทานยังไงเราก็ทำให้ลูกค้าทานอย่างนั้นเอาแค่นี้ไงคะไม่ได้ปรุงแต่งหรือไม่ได้ทำอะไรเลยคือเราทานแบบไหนอะไรคุณภาพอันไหนดีอย่างแบบวัสดุในการใช้พวกหม้อพวกอะไรอะไรเงี้ยขนาดหม้ออันไหนที่เขาว่าดีทำกับข้าวแล้วแบบรสชาติดีพี่ ก็หามาทำใช่ค่ะ
สรรหามา ใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่ในครัวจนมาถึงออกมาเป็นเมนูแบบนี้เลยนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
และในมุมที่เป็นสาวเหนือเนี่ยอาหารเหนือนี่มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงอะคะ
อาหารเหนือแตกต่างถ้าเป็นเหนือก็คือถ้าเหนือก็ต้องเหนือจริงๆถ้าคิดที่จะทำแบบคอนเซปต์เหนือแล้วพี่ปั่นก็กะว่าถ้าจะทำตรงนี้แล้วเราจะมาผสมแบบมีกลางมีไทยผสมมั่งมันก็มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เหนือจริงๆพี่ปั่นอยากให้บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเหมือนเราได้ไปเที่ยวเชียงใหม่เลยแต่เราอยู่ที่พิษณุโลกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไงคะ
เพราะว่าเห็นบริเวณด้านในนี่เป็นแบบขันโตกด้วย
ใช่ค่ะเป็นขันโตกเป็นนั่งแบบขันโตกจัดเลี้ยงอะไรก็ได้นะคะ จัดเลี้ยงได้ สั่งสรรค์มีคาราโอเกะให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็น
อืม
ร้านอาหารที่เรียกได้ว่าสไตล์เหนือแท้ๆอาหารก็เหนือแท้ๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แถมคนทำก็เป็นสาวเหนือแท้ๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
เป็นอาหารที่หน้าตารับประทานน่ารับประทานมากเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกันแล้วนะคะแล้วก็เราจะมาชิมอาหารของพี่ป่านนะคะซึ่งเป็นฝีมือของพี่ป่านเลยล่ะค่ะใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะทั้งผักทั้งอุปกรณ์แล้วก็วัสดุต่างๆค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ